สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อนะครับผม วันนี้มีรถเกี่ยวมือสองเข้ามาเพิ่มนะครับผม เข้ามาเพิ่มเข้ามาใหม่อีกแล้วครับผม ช่วงนี้จะเป็นรุ่น DC 93 เข้ามาเยอะนะครับผมอย่างคันนี้นะครับผม DC 93 ครับผมตัวนี้ตู้แอร์ครับผม อันนี้ตู้แอร์ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยู่ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มือสองที่ร้านราคาพร้อมตรวจเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ปรับสภาพทำสีให้ใหม่ครับผมก่อนส่งมอบลูกค้า ลูกค้าเห็นบิดบิดเบี้ยวๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ใหม่นะครับผมไม่ได้ขายตามสภาพนะ คันนี้ก็สภาพยังโอเคอยู่ครับผม ชุดแท็กก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม คันนี้ตัวตู้แอร์ครับผมด้านหลัง ด้านหลัง อึ๊บ คันนี้ชุดแท็กข้างนี้จะไม่สวยนะครับผมข้างนี้จะไม่สวยมีรอยปะมาข้างนู้น ยังโอเคอยู่ครับผม คันนี้ตู้แอร์ครับผม ข้างในก็ยังปกตินะครับ ยังสะอาดสะอาดอยู่ครับผม มาดูรถที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ สามารถทักคุยถามราคาและรายละเอียดกับผมได้นะครับ ผมเซลล์ต่อนะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ 0610231166 นะครับ ID Line 0903309708 นะครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้ คันนี้จะเป็นตัว 105X นะครับผม มือสอง105ครับผม ตัวนี้ 105ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือหาเอาไว้อยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม รถเพิ่งเข้ามาเพิ่งเอามาลงนะครับผม ถ้าลูกค้าทำเรื่องจองทางร้านก็จะเอาไปตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ เข้าไปตรวจเช็คเอาไปซ่อมให้ใหม่ แล้วก็ปรับสภาพทำสีให้ใหม่อีกทีนึง สภาพยังไม่ได้ล้างก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม คันนี้ก็ DC 93 DC 93 อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ชุดแต่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผม ทำคอมาใหม่อะไรประมาณนี้ครับ คันนี้จะมีแต่งบ้างนะครับ แต่งชุดหน้าอาใหม่ครับผม <coughs> ข้างบนก็ เนี่ยครับผมสภาพ อ๋อ สวิตช์ปิดไม่แน่น มาครับ ถ้ามีคนสนใจก็ทักเข้ามาถามผมได้ครับผม คันนี้ 93 DC 93 รถเกี่ยวมือสองนะครับ แล้วก็จะมีกำลังจะมาลงอีกนะครับผมนี่คันนี้กำลังจะเอาลงนะครับผม คันนี้ก็ 93 นะครับผม 93 เหมือนกันกำลังจะเอาลงนะครับผม มือสองก็จะ โอ้ สตาร์ทติดนะกำลังจะเอาลงนะครับผมคันนี้ รถเกี่ยวช่วงนี้ก็มีแต่สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆภาพดีๆครับผม เดี๋ยวผมจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมหรือแอดไลน์มาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 0610231166 นะครับ หรือ ID Line 0903309708 นะครับ เซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ